สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตอมอรีแอค อีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับผมสำหรับการ React เบื้องหลังนับสิบจะจูบหรือนับสิบจะจูบ Behind the Scene นะ วันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่จีนเขาจะต้องงอนนับสิบและนับสิบก็ต้องไปง้อเป็นคอนฟ lict ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ใหญ่ที่สุดนะ จะเป็นยังไงเขาจะตีบทแตกกันหรือไม่เขาจะกุ้งเฮงงูเงกันขนาดไหนกับจะโชว์ฟันหน้าเยอะขนาดไหน ไปดูกันจ้า Oh my god วู้อย่าลืม อ๋อ
วันนี้ถ่ายซีนสุดท้ายหกโมงนะ
เอ้ยแต่อีพีนี้ พีนี้เขาจูบกันนี่นา เอออีพีนี้อีพีนี้เขาบอกว่า
อีพีเจ็ดเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นกันที่พาทุกคนย้อนไปในอดีตก่อนเลย
ขอเอาจีนนี่ไหมอ่ะอย่างนี้ใช่ไหม
เราจะได้กลับไปเห็นความสัมพันธ์ในวัยเด็กของนับสิบกับจีน
พีเนี่ย ใช่ไหม
เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจมากขึ้นว่าทำไมการมาของนับสิบถึงต้องแบบต้องหลอกจีนด้วย หรือว่าแม้แต่จีนเองที่พอถูกหลอกแล้วทำไมเขาถึงต้องเสียใจมากมายขนาดนั้น ต้องบอกตามตรงว่าการเขียน อี พี นี้ขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น อี พี ที่ต้องใช้ความกล้าอย่างมากเหมือนกัน อันดับแรกคือเรามีวัยเด็กครึ่ง อี พี เลย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่มากมากจริงๆ ของคนดูเองเนี่ยจะรู้สึกว่า
น้องชื่ออะไรอ่ะ พี่ชื่อจีนนะ
ทำไมเราต้องเล่าวัยเด็กเยอะมากมายขนาดนั้นเนาะ เรารู้สึกว่าเราอยากให้ความสำคัญตรงนี้มัน
สิบหรอ
ชัดเพื่อที่ทุกคนจะได้ไปต่อเขาสองคนในในปัจจุบันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีความหมิ่นเหม่ มันมีความส่อเสียด มันมีความสื่อไปในหลายๆทาง สำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเด็กสองคนนี้บริสุทธิ์มากอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้พยายามจัดให้มันแบบว่าเขารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกว่าสิ่งสิ่งนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของคนดูเลย จริงๆนะ เรารู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำไปมันเป็นประสบการณ์ชีวิตของคนที่ได้ดูซีรีส์เราเลย คนจะคิดไปทางซ้าย คนจะคิดไปทางขวา
แต่น้องเล่นดีอ่ะน้องเล่นดีทั้งคู่
มันได้หมดหรือจริงๆแล้ว บางทีเนาะในความรู้สึกของคนดูมันจะมีความแบบเฮ้ยมันมากเกินไปหรือเปล่า มันไม่ควรจะเกิดขึ้น หรือว่าอุ๊ยเด็กหล่อจะมีความรักแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันคิดได้ต่างมุมอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ครั้งแรกมันไม่ได้อัดไม่ได้เริ่มจากความรักทุกคนแต่มันเริ่มจากความสนิทเริ่มจากความไว้ใจเริ่มจากความเนี่ยมีมีโมเมนต์ต่างๆ
สิบรู้ใช่ไหมว่าแม่เป็นคน
โอ้ยก้นลายเลยเว้ย
จีน
แคสบทนับสิบวัยเด็กเนี่ยตอนแรกก็ หาหลายคนอยู่เหมือนกันจากเด็กเกือบเกือบร้อยคนมั้งเราก็ดูนั่งดูในคนที่โปรไฟล์ที่ casting ส่งมาเราก็ดูแบบเราก็ไปเห็นเด็กคนเนี้ยที่เขายิ้ม ยิ้มแล้วเหมือนก้าวมาก
พี่ๆเนี่ยไปบีบให้น้องยังไงว่าทำไมออกมามันเหมือนขนาดนี้ทั้งแบบว่าบุคลิกอะไรหลาย
ฮะ
ๆ อย่างการยิ้มการแบบ
อ่ะไหนติดภาพน้องไว้บนหน้าผมอ่ะยิ้ม
มองกล้องแล้วยิ้ม
หนึ่งสองสาม
ก้าวเห็นฟัน
ยิ้มแบบฟันเหรอ
อ้า เออเหมือนจริง
ไม่ทราบว่าจีนไปทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้หรือเปล่าคะ
อ๋อไม่เลยค่ะ น้องจีนน่ารักมากค่ะ
ส่วนคุณจีนเส่งรับบทเป็นคุณจีนในวัยเด็กก็มีเสน่ห์บางอย่างแล้วก็มีความเป็นพี่ชายที่เรารู้สึกว่า
จีน อ๋อ
น่ารักดี
นั่งยืนบนถุงทราย
ไม่ว่าจะเป็นคำพูดน้ำเสียงหรือสายตามันก็เป็นคุณจีนได้อย่างที่เราต้องการมันก็เลยเป็นโชคดีของเราที่ได้เด็กสองคนนี้มาแบบรับบทวัยเด็ก
จะได้ตัวสูงขึ้นมาหน่อย อ๋อโอ้ยน่ารัก ตุ๊กตามังกุย
ไอตอนที่ แม่เดินเข้ามาเราก็งอนงอนแม่นิดนึงเพราะว่าแม่เดินเข้ามาก็ค่อนข้างเสียง
หลายๆคนถามมาเนอะว่าเราบีบเด็กยังไงน้องๆนักแสดงดูเข้าใจความรู้สึกของตัวละครเป็นอย่างดีเนอะอย่างเช่นอาฉากตุ๊กตาเนอะเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้บีบว่าแบบว่าเออนับสิบเนี่ยเขาจะไม่ให้จีนไปยุ่งกับใครเลยเพราะเขารักจีนคนเดียวอะไรเงี้ยเราก็จะไม่บอกอย่างนั้นเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นสำหรับเด็กคนนึงเรารู้สึกว่าเพดานของเขาก็คือแค่รู้สึกว่าเอออยากจะเล่นด้วยอยากให้พี่จีนสนใจเหมือนที่พี่จีนสนใจเราในก่อนหน้านี้แต่พอพี่จีนไม่สนใจเราแล้วเราเรารู้สึกว่าเออเรางอนพี่จีนจังว่าทำไมพี่จีนไม่ไม่เล่นกับเราเหมือนแต่ก่อนแต่ก็ดันไปเล่นกับแค่ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเออเขาแค่เนี้ยสำหรับเด็กคนนึงอะเรารู้สึกว่าเขาพอแล้วในการที่จะรู้สึก
ใช่ใช่น้องเก่งมาก จีนผมขอโทษอ้ายน่ารักฉันนี่น่ารัก แล้วพ่อก็มาแอบดูอ่ะพ่อมาแอบดูทำไมก็ไม่รู้
ตัวใกล้กันเข้ามาอีก
นี่ไงพ่อแม่แอบดู คุณพ่อลูกเรากับลูก
การได้เห็นฉาก
คุณออนสนิทกันไปไหม
เป็นอะไรหรือเปล่า
โซฟาที่พ่อแม่คุยกันเนี่ยคือ คือค่อนข้างเป็นเป็นเสียงสองเสียงที่เราเรารู้สึกว่าคนดูจะ ตั้งคำถามแบบเขาทั้งสองคน คุณจะเป็นแบบพ่อหรือคุณจะอยู่ฝั่งแม่ที่ไม่คิดอะไร หรือจะเป็นฝั่งพ่อที่เอ้ยรู้สึกบางๆว่าเอ้ยเขา
ก็ทะเลาะแย่งของเล่นกันน่ะตามภาษาเด็กน่ะ
คิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่ง เราสำหรับเราทั้งพ่อและแม่ไม่ผิด
ไม่มีอะไร
เพราะว่าพ่อกับแม่มีประสบการณ์ไม่เหมือนกัน
ใช่
ประสบการณ์ชีวิตเขาต่างกัน
ประสบการณ์ชีวิตจะสอนสอนให้เราคิด
ฉะนั้นการที่เขาคิดคิดเพราะอะไร
ไปต่างกัน
หรือไม่คิดไม่คิดเพราะอะไรอะไรเงี้ย แต่เราสิ่งสิ่งหนึ่งสำหรับเราเนาะเรารู้สึกว่า สิ่งที่พ่อแม่ทำก็คือไม่ ไม่ไม่ได้ดีเบียดกัน ไม่ได้ไม่ได้หยิบยกมันเป็นประเด็นที่ใหญ่โตหรือว่าไม่ได้เอาสิ่งที่ตัวเองคิดมาเป็นที่ตั้ง
ปกตินี่
แล้วก็ ตัดสินว่าเด็กๆทั้งสองคน เป็นอย่างหนึ่งหรืออย่างสองหรืออย่างซ้ายหรืออย่างขวา เรารู้สึกว่ามันเป็น เป็น moment moment นึงที่เกิดขึ้นดีกว่า และความรู้สึกเนี่ยมันเป็นของ สิบกับจีนอยู่แล้วในวัยเด็ก ซึ่งความรู้สึกนั้นมันคือความรู้สึกอะไรสำหรับเราในวัยเด็ก เราไม่จำเป็นต้องไปหาคำตอบมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จีนย้ายบ้าน
มันจะมีฉากยากๆอยู่เยอะสำหรับวัยเด็กเนาะเราพยายามดีไซน์ให้มันให้มันเป็นวัยเด็กที่
อ๋อ
ทั้ง มีความสุขแล้วก็ขมขื่นในตอนที่จากลาไป
แล้วพอพ่อสตาร์ทรถจะออก เราถึงหันกลับไปมองบ้านหลัง
อ๋อมีถุงทรายมาร์กจูด แต่พี่แจ๊บหล่อจริง หล่อทั้งเด็กหล่อตอนเด็ก
อย่างโดยเฉพาะนีฟที่เรารู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เราเหมือนกันที่พอให้ร้องไห้ก็ร้องร้องได้เลย
เหมือนว่าเราเราก็ เราก็มีมีลำโพงขึ้นมาแต่ว่าพี่หนึ่งเป็นคน จับมือแม่ไว้
คุณแม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออนีฟร้องไห้ตั้งแต่อ่านบทแล้วว่าเออเขารู้สึกว่าเขาเหมือนสูญเสียสูญเสียพี่ชายของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าเออ
โอ้ยน้องอินอ่ะคือน้องเก่งมากเลยนะสามารถอินตั้งแต่เด็กๆได้
มันเป็นความมหัศจรรย์ของของตัว น้องน้องนีฟเองด้วย เรารู้สึกว่ามันเป็นโชว์ performance ของเด็กประมาณหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆ อี พี เจ็ดทั้งตอนมันเป็นแทบจะเป็น อี พี ของวัยเด็กเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องเอาให้อยู่เพื่อให้คนดูอินกับตัวละครอะไรเงี้ยครับ
โอ้ยสงสารฉากนี้สงสารมากจริงๆฉากนี้สงสารน่ะ จูบหมา อ๋
มาถึงฉากขายของซีรีส์ก็คือฉากปั้นอีกฉากหนึ่งของพี่ตีซึ่งซึ่งเอาเวลาครึ่งเช้าไปทั้งหมดเลยตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันเที่ยงถ่ายหนึ่งซีน
อ <laughs>
คือฉากจูบหมา
แขกรับเชิญเป็นพี่สงกรานต์
ใช่วันนั้นแขกรับเชิญเป็นพี่สงกรานต์นะครับผมก็ด้วยความที่ว่าน้องน้องเขาเป็นสุนัข
ไอ้น้อง
เราก็ไม่สามารถเดินไปบีบน้องเขาได้ว่าน้องเดินมาตรงนี้เราหยุดนะแล้วน้องเดินมาตรงนี้เราแลบลิ้นนะเราบีบอย่างนั้นไม่ได้แต่พี่ตีพยายามทำนะแต่ทำไม่ได้
ใช้เทคนิคกันนิดหน่อยครับในฉากที่หมาจะต้องเข้ามาหาคุณจีนในซีนเนาะเราก็ต้องใช้อาหารล่อในการที่จะให้สุนัขเข้ามาทานอาหารในมือแล้วก็แบบ
นี่ นี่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  นะเอ๊นั่งนั่งเก่งมาก เก่งที่สุด เอ้า มาจากไหนเนี่ย หืม โอ้โห
เออสงกรานต์มองกล้อง
วันนี้เรา สงกรานต์วันนี้เรา
ก็ใช้เวลานานมากในการที่จะต้องถ่ายทำให้มันออกมาให้เป็นซีนที่ถูกต้องที่สุดเลยอย่างเงี้ยก็กินเวลาไปนานพอสมควรเหมือนกันในช่วงเช้า แต่ก็ผ่านออกมาด้วยดีครับเพราะว่าเล่นแร่แปรธาตุกันไปเพื่อที่จะให้มันออกมาอย่างที่ต้องการที่สุด
เรียกสงกรานต์สงกรานต์ว่า
น่ารักน่ารักสงกรานต์น่ารัก
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์
ก็ถ้าผมบอกจีนแบบนั้นแล้วจีนจะมองในจีนจะมองผมในฐานะอะไรล่ะครับ โอเคครับ ผมอยากจูบจีน ต้องยังไงอยากจูบจีนแล้วอย่างนี้เลยเหรอ
เหยียบอย่างนี้
ไม่อยากคุยแล้วนั้นน่ะ ไอ้นี่ใครวะเนี่ย
ชอบคุณจีนครับ
มึงรู้จักได้ไงเนี่ย
ฟังผมก่อนไม่ได้หรอครับ
ก็ไม่จบแค่นั้นเพราะว่าเป็นสองซีนที่ยากนั่นก็คือซีนที่สารภาพความรู้สึกกันก็เป็นซีนที่ยากเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของตัวนักแสดงเองอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำการบ้านมาอย่างหนักเพราะว่าทุกคำพูดมันต้องรู้สึกจริงๆอย่างที่เราบอกเรารู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่ต้องรู้สึกจริงๆเท่านั้นถึงจะเข้าถึงตัวละครและเข้าถึงคนดูได้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทั้งคู่นั้นรักกันแล้วเพียงแต่ว่าจุดเริ่มต้นมันไม่ค่อยดีเท่านั้นเองมันเป็นเรื่องของสิ่งที่นับสิบทำ
อินมากเลยตอนเนี้ยคือแบบดูไปด้วยอินไปด้วย
สุดท้ายแล้ว ความจริงมันก็คือความจริง นับสิบก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำคุณจีนก็ต้องเรียนรู้ในสิ่งที่นับสิบทำแล้วว่าทั้งตัวละครสองตัวนี้ยังมีอะไรที่ต้องปรับความเข้าใจกันอีกเยอะในในตอนต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมชอบคุณจีน
ฮ่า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 
วันนั้น
เฮ้ย
ครับขอใหม่
<laughs>
นี่ อีกนิดนึง อ๋อ ผมคิดถึงคุณจีน
โอ้ย อ๋อไอเสียงเครื่องบินเข้า คลิปโลด้วยนะ
ชอบกูตั้งแต่ตอนนั้น
โอ๊ย
นี่มึงจะมาหลอกอะไรกูอีก
น่ารักฟันกระต่ายก็น่ารัก
ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย
โอ้ย
เด็กขนาดนั้นจะไปชอบใครได้
ชอบก็คือชอบครับ ตอนนั้นผมไม่เข้าใจหรอกครับ แต่ตอนนี้ผมมั่นใจแล้ว
โอ้ย
ความยากอีกอันหนึ่งก็คือฉากจูบแล้วเราก็พยายามดีไซน์ให้มันมีเสน่ห์บางอย่าง
ลุ้น
ตอนรัดตอนรัดกันเข้าไป
อืมผมอยากจูบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่จูบอันนี้จูบหมาจูบหมา
อ๋อไม่ใช่
อันที่เราต้องไปอยู่แขนข้างหลังเขาที่เขาปึ๊บ ปึ๊บเออไปอย่างนี้ต้อง
อืม น่ากลัวกลัว
เราโอเคประมาณนี้แหละ
โอเคครับโอเค
เราเพิ่มนับสิบพุ่งเข้ากระโจนจูบจีนเข้าไปให้ให้ดูน่ารักแหละเออสำหรับเราแล้วก็มีความเป็นลูกล่อลูกชนของตัวนับสิบแล้วของจีนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเนี่ยแหละฉันรู้แล้วว่าเธอจะมายังไงแต่ฉันก็จะรับมันได้แล้วหลังจากนี้
อุ้ย น่ารัก
เป็นจูบที่เรารู้สึกว่ามันก็สื่ออะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าอยากดีไซน์ให้มันแบบนี้ต่อไปนี้นับสิบมันเจ้าเล่ห์เป็นยังไงคุณจีนจะรู้และรับมันทันแล้ว
ใส่ตานับสิบคือแบบหื่นอยู่ตลอดเวลาชอบจังเลย
เราก็ต้องพยายามบอกว่าเออคุณจะต้องจูบให้มันรู้สึกโหยหานะให้มันรู้สึกว่าเออเนี่ยนี่คือสิ่งที่
โอ้ ยโหยหา
คุณอยากจูบเขามากๆหลังจากที่เขาหายไปหลายคืนเป็นจูบที่เรารู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นจูบที่พิเศษมากๆเราอยากทำให้จูบเนี่ยมันดีที่สุดอยากให้มันพิเศษที่สุดสำหรับเขาแล้วก็สำหรับเราอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่ที่ที่จูบนี้พยายามจะบอกสื่อถึงคนดูเนาะถ้าทุกคนชอบมันเราก็ดีใจอะไรเงี้ย
เอาไอ้กลืนน้ำลายใหญ่เลย อ๋อ ว้าวตกกริกกริก โอ้ยเขินจังเลยอ่ะ
ฉวยโอกาส
<laughs>
ผู้กำกับอยากให้อยู่เกาหลีนะ
เช็คก่อนเช็คก่อนมันเหนียวมันเหนียวมาก
เช็คก่อนเช็คเช็คหน้าก่อนเลยเช็คหน้าก่อนคุณ
อ๋อคลื่นลมคลื่นลม
ถือว่าเป็นเกียรติมากครับที่มี continue มาทัดให้ขนาดนี้
เป็นไรครับ
เจ็บคอฮะ
เจ็บคอ เป็นมากี่วันแล้ว
สองวันแล้วฮะ ไหวครับไหว สู้
โอ้ยสงสารน้อง
ทีนี้ยากนะ
ๆยาก
ทีนี้ยาก เป็นอะไรที่ยากมากเลย
ยาก
ลุกขึ้นแล้วก็
ถ้าไม่เหมือนให้ยาก
ตลกตลกสองมือเลยสองมือเลย เออแล้วก็เราก็ขำตลกตลกแบบ
เห็นปะ แก้มจมูกปาก
แก้มปากนะ
อันนี้ หัวนี่ไหล่นี่ตูดนี่หัวไหล่ตูดหัวตูดไหล่เฮ้ยเดินต่อหัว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 พอได้แล้ว
โบ๊ะบ๊ะนะ
แล้วเราก็จะลุกขึ้นมาอุ้มเขาเราจะ
อุ้มอุ้มอีกแล้ว
<laughs>
ต้องมี
อุ้ยอีกแล้วเหรออ้าวน่ารัก ทำเสร็จ เออมันมีหมอกจริงนะก็ตอนนั้นคือแบบหมอกมาได้ไงวะเนี่ย
อย่างที่เห็นว่าหลายๆสิ่งที่เราออกแบบหรือพยายามเพลงการเคลื่อนกล้องอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นกันมันจะมีความเป็นเพ้อฝันมีความเป็น
ฟุ้งเวอร์
ฟุ้งๆมีความเป็นเทพนิยายหน่อยๆอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจเพราะเรารู้สึกว่าอยากให้อี
อื
พี นี้มัน complete ของความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่จุดที่ทั้งคู่ได้รู้ว่าเออนี่แหละคือความรักแล้วเขาก็รู้สึกถึงมันทั้งคู่
ม อัพหนักเท่าไหร่วะเนี่ย อัพจ๋าน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ จะตกแล้ว
ให้ให้โดนให้โดนทางหน้า โอ้ยงงอะไรวะเนี่ย ข้างหน้าเออ เออจับตรงล่าง
ฉันจะหาวตาม
สองสามได้ปะ จับถูกปะวะจับอย่างนี้ปะเอ้ยผิดด้านเพราะตอนยกหัวอยู่ฝั่งนี้
ใช่
อ่ะลง
ระวังหัว
เออเราจะวางไงวะ
ระวังหัว นอนดีกว่านอนดีกว่า
อืมอ่ะโอเคได้
วางยังไงวะเนี่ย
สองปึ๊บ
เออวางไงวะน่ะ
ปึ๊บมา
หัวห่างไปคนละทางหมดเลย
ไกลขึ้น
ทีรันไป อ่าเลขสามโอเค
ทันเลยทันเลย
วางไงวางเงี้ยเหรอ โอ้ยน่ารัก อุ้ย <laughs> ว่าแต่แล้วฉันเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น
ซึ่งสำหรับเราเนี่ยมันคือยังไม่จบหรอกมันยังมีจุดที่ที่เขายังต้องฝ่าฝ่าฟันกันต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของการทำงาน
ทุกคนเมื่อกี้คือแบบ
เรื่องของ คนรอบข้างมันมันมันยังมีอีกเยอะเลยสำหรับเราเราว่าเรื่องนี้มันมันไม่ได้จบแค่ว่าเออรักกันแล้วนอนกอดกันจบกันไป
หิวน้ำเลย
หลังจากนี้มันจะไม่ได้มีเทพนิยายหรือไม่มีความเพ้อฝันแบบนี้แล้วหลังจากนี้จะเป็นเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์เมื่อเขาได้
เอาแล้ว
รักกัน
เจมโซแล้วหลังจากนี้คือเจมซอนเจมซอนเวอร์
แล้วใน อี พี
แล้วสิจะหลุดแล้วว่าจะจบแล้วว่า
อุ๊ยชื่อรันขอโทษ
แล้วล็อกปัน มึงแล้วสิ่งที่มึงพูดอ่ะ กูจะให้มึงพิสูจน์นะ ถ้าเป็นในนิยาย
โอ้ยน่า
บาวครับ เข้ามาทักกันหน่อยสิ
นี่ครับเอา
คิดไว้เลยครับว่าเล
ทันได้ไง
ไม่ มาเรามาถ่ายซีนที่สองกันเถอะ
แล้วก็เล่นเล่นเยอะกว่านี้
ไม่มีความเป็นธรรมชาติของคนที่หลับเลย
อ๋อฉันใส่ไม่ดีกับกางเกงลายตารางนี่เกิน ทุกคนใจไม่ดีกับฉันใจไม่ดีกับกางเกงลายตารางนี่มากเลยนะทุกคน เป็นอะไรที่แบบอ๋อ ร่างกายกำยำนะจ๊ะ ก็คือมีความแบบ หล่อ มีความแบบโอ้นะ <laughs> ก็คุณจีนหลับได้น่ารักแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นตอนที่เขามาง้อกันแล้วก็เรื่องในวัยเด็กซะเยอะตอนในวัยเด็กอะตังเมก็จะรู้สึกได้ถึงความ ที่นับสิบอะ คือตังตังเม แอบอินนิดนึงเพราะว่าอะไรนะเหรอเพราะว่า จะบอกว่าตัวเองเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม ก็ไม่เชิงแต่เรารู้สึก เราเหมือนแค่รู้สึกดีกับแบบ พี่เขาพี่เขาดูแลเราดีจังเลยอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก็คือแบบก็แค่รู้สึกดีรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เขาคือพี่ชายที่ดีจังเลยอะไรเงี้ยพอเก็ตไหมเออแต่คือ มันอาจจะเป็นอดีตที่แบบทำให้นับสิบรู้สึกดีมาจนถึงปัจจุบันก็เลยตามมาหาจีนจนได้นะจ๊ะ ก็มีความแฟนฉันน้อยหน่าหนึ่งนะจ๊ะโอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าชอบการ react ตั้งในครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะแล้วก็ อี พี แปด รอดูเลยนะจ๊ะใกล้จะจบแล้วว่า โอเคจ้ะไปดูกันเลย บ๊ายบายอันยอง